สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องหมวยอีกแล้ว วันนี้เราก็จะพามาดูแม่ทำไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดอร่อยอร่อยค่ะ
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ไก่ของเรานะคะ ล้างเรียบร้อยแล้ว หนึ่งกิโลนะคะทุกคน ไก่นี้จะใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ ส่วนบ้านนี้ค่ะ ลูกชอบกินปีกนะคะ พ่อชอบกินน่องนะคะ แม่ชอบกินปลายปีกค่ะทุกคน ก็เลยทำทุกอย่างเลยค่ะ อ่า ส่วนน่องเนี่ยนะคะ แล่มันนิดนึงนะคะทุกคน บังมันตรงนี้หน่อยค่ะ เพราะว่าอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่าล้างไม่สะอาดนะ อันนี้เป็นพริกไทยค่ะ เพราะว่าเวลาเราทอดอะค่ะ มันจะได้สุกง่ายๆนะคะ ต่อมานะคะ เกลือปลายช้อนนะคะทุกคน ใช้ช้อนกินข้าวตวงเลยค่ะ จะได้ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ รสดีหนึ่งช้อนนะคะ แต่ไม่ปูนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะทุกคน น้ำตาลทรายนี่เราใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ เวลาทอดแล้วไก่เรามันจะไหม้ค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะทุกคน ครึ่งเหมือนกันค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ครึ่งช้อนนะคะทุกคน กระเทียมค่ะ ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ ดึงแขนเสื้อสักหน่อย หมักทิ้งไว้สักสองชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะทุกคน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ต่อไปเรามาทำแป้งของเรานะคะ อ่า หนูใช้แป้งทอดกรอบหกช้อนนะคะ หกช้อนนี้เลยค่ะ ตักประมาณนี้นะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ หกช้อนเท่ากันนะคะทุกคน อันนี้หนูตวงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย ส่วนผสมนี้เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เอ่อ พริกไทยนะคะทุกคน ที่ปลายช้อนนะคะ น้ำตาล ปลายช้อนเหมือนกันนะคะ ผงฟูครึ่งช้อนนะคะ น้ำเย็นๆเลยนะคะ ถ้าใครมีน้ำปูนใส่อะค่ะ ใช้น้ำปูนใส่อะยิ่งยิ่งกรอบนะคะทุกคน แต่ว่าหนูไม่มีเนาะ ก็เลยใช้เป็นแอร์น้ำแช่เย็นๆนะคะทุกคน ค่อยๆเทลงไปนะคะ ผสมทีละนิดนะคะ คนให้เข้ากันเลย ชอบแป้ง ใครชอบแป้งแบบหนาก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ อันนี้หนูจะทำแบบไม่หนาไป แบบบางๆหน่อย ประมาณนี้นะคะทุกคน ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ น้ำที่มันออกจากไก่ไม่ต้องใส่ลงไปนะคะทุกคน คลุกให้เข้ากันนะคะ น้ำมันร้อนๆนะคะทุกคน ใส่น่องลงไปก่อนค่ะ ใส่ปีกปลายลงไปด้วย อ๋อปลายปีกค่ะปีก ไก่ของเราสุกแล้วนะคะทุกคน ถ้าทอดสะโพกไก่นะคะทุกคนอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สุกข้างในค่ะ นี่นะคะ เหลืองกรอบนะคะบ้านที่ชอบกินแบบสีสันแบบนี้นะคะทุกคนแบบเหลืองๆหน่อยกรอบ กรอบๆแต่แต่ไม่แห้งนะคะ เนื้อข้างในก็จะ ช้ำๆค่ะ เฮ้ เสร็จแล้วตักออกเลย ตักออกเลยนะคะ ตักเศษพวกนี้ทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็เอาไก่เราลงอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะใส่ไปเลย คนนิดนึงนะคะทุกคน มันจะได้ไม่ติดก้นกระทะค่ะ ปีกนี้เราใช้ไฟแรงนะคะทุกคน เพราะว่าปีกมันสุกง่ายค่ะ มันไม่หนาเนาะ
ให้หนูใส่ในตอนกินตรงนี้ได้ยัง
ทอดเหลืองๆกรอบๆแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะปิดไฟได้เลย เดี๋ยวเราตักออกก่อนนะ เสร็จแล้วค่ะ มาดูเด็กรีวิวให้หน่อยเด็ก เป็นยังไงบ้างคะ สิกัดให้ฟังหน่อยสิ
ร้อน
ร้อน อร่อยไหมคะ
อะไรค่ะ
อร่อยกินหน่อยกัดกัดให้ดูหน่อยว่ากรอบไหม กรอบไหมคะ
กรอบมากมาก
นะคะเด็ก เด็กคนนี้ชอบกินไก่มากค่ะทุกคน โอเคตอนนี้แม่ก็จะกินส้มตำนะคะกำลังตำอยู่ ไก่ทอดกับส้มตำเข้ากันมากโอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
บายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้เป็นปากเป็นคำเลยค่ะสวัสดีค่ะ อร่อย
อร่อยค่ะ
<laughs>